ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะพระครูบริรักษ์บรมธาตุหลวงพ่อครูบาบุญศรีอภิปุณโณ ประธานฝ่ายสงฆ์คุณ พ่อนิรันดร์เรียบร้อยเจริญคุณสุภัตราอยู่ยงชื่น ทันตแพทย์หญิงสิริลักษณ์วณิชวรวรนันท์ คณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำคุณรุ่งชัย คุณสุ พรหมสุปรีวิริยะบัณฑิตกุล บริษัทโฮมโปรดักโปรดักมาร์เก็ตติ้งจำกัดคุณอำนาจคุณกาญจนาสงวนศิลป์และคณะศรัทธาทั่วไปทุกท่าน เพราะ ผู้มีจิตศรัทธาผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระ คำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระประทวน อาทิวังโสผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำซึ่งกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นได้ในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
พี่ลุงขยับออกมาเองก็ได้
ต้นนะขาดเจ้าภาพอีกสิบ
โอเคยืนอยู่นี่ได้ยืนได้
สิบต้น นะอาจจะจะทำก็ต้นละห้าร้อยเป็นตลาดทั่วไปนะสิบต้นเป็นราคาสองร้อยอะไรก็แล้วก็จะเสียบยอดไปแล้วก็ให้โยมไปประเคนเวลาจับใครจับพระ องค์ไหนได้ก็เอาไปถวายนะดีไหม ประกาศประกาศถ้าไม่มีครูบาก็ต้องใส่ สิบสิบเส้น อ่า เดี๋ยวไปร้องกับถวายกันดีกว่า หัวหน้าต้อง เอาไปใกล้ๆก่อน มีสิบต้นแหละ อ่าด้านหนึ่งเขียนชื่อเลยเอาไปเอาไปมาแล้วเขียนชื่อเขาเลยเขียนชื่อใส่เส้นเลยต้นละห้าร้อยเป็นหลักต้น เอาซองเอาซองมาลูกเอากระดาษมาเขียนชื่อโยมแล้วเสียบได้เท่าไหร่ก็ให้ไปถวายคนนั้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่าที่ไหน จะแจกอันนี้ด้วยเอาเจ้าภาพของชาวบ้านไปถวายเจ้าภาพ อ่าเนี่ยของชาวบ้านไปถวาย แต่ก็เหมือนกันนะพ่อครูบาต้องดูแลนะเดี๋ยวต้องสร้างทำรั้วทำอะไรอีกหลายเรื่องนะใช้หนี้ก่อนที่สร้างสร้างแล้วก็เป็นที่ใช้ได้ไหมใช้ แต่ไปเจ้าวาดนะเดี๋ยวก็รับ อันนี้อันนี้รวมไม่ยังอันนี้รวมไม่ยัง รวมก็ไม่ยัง อ่า โอเค ปะเกแล้วไปนับเลยลูกปะเกเจ้าอาวาสนับแล้วเอาไปนับตังค์เลยจะได้รวมยอด นับเลยนับของต้นใครต้นไปแล้วรวมกันว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ จะได้รวมยอดตรงนี้ เราเขียนหน้าซองเลยชื่อเราที่ได้ใครนะเราเขียนแล้วก็ชื่อเจ้าภาพหรือที่ได้ใคร
อันนี้เนร โอเค
ปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสริจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลากาเลททันติสปัญญาวทันโยวิตมาชรากาเลนดินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลาโหติดากินาเยตาตาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรติวานันเตนะทังกินาโอนาเตติปุญญาสปากิโนตัสมา
กเตอัมปติวานจิตโตยัตตตินังมหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิปฏิทาโหติปานินันติ ยัญจะโค ทาทินาตินาสังกานิสุปฏิทิตาทิกรตาหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจะยานิทาสิโตเปตานะบูชาจกตาอุราราพลัญจะภิกขุนมโนปฏินันตุเมหิปุญญังปัสสุตังอลาปกันติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ต่อไปเป็นประกาศอนุโมทนาขออนุโมทนา ท่านเจ้าภาพนะครับประธานทอดกฐินปีนี้คุณสุภัตตาอยู่ยงขึ้นคุณพ่อนิรันดร์เรียบร้อยเจริญนะครับแล้วคุณหมอศรีรักษ์คณะบุญดอกบัวกลางน้ำแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะครับทั้งสาธุชนวัดแม่ต๋อมนะครับซึ่ง มากันมากมายล้นหลามทุกปีนะครับก็รู้สึกจะหนาแน่นที่สุดนะครับที่ไปมา หกเจ็ด วัดเนี่ยนะครับ ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญกฐินทุกท่านรวมกันเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่น บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สี่พันเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่นะ อ๋อเท่าไหร่นะ สี่พันห้าร้อยหนึ่งบาท ศรัทธาแม่ต๋อมนะครับชาวบ้านแม่ต๋อมนะครับ อ๋อ ขอไปชักเบอร์ ศรัทธาบ้าน วันนี้บ้านขุนหาดสต บ้านขุนหาดครับไม่ได้ไปนึกแม่ต๋อมได้ไง เอารถเข้ามาเอารถเข้ามา ศรัทธาบ้านขุนหาดครับสสชบ้านขุนหาดนะครับจำนวน สี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาทสาธุรวมเป็นยอดทั้งหมด เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาทครับสาธุสาธุสาธุครับ
อันนี้ก็เรียบร้อยนะเพราะปัจจัยนี้ก็ก็ไปใช้หนี้บ้างแล้วก็ทำรั้วทำอะไรไปนะแต่ตอนนี้ให้ทุกคนรับทราบนะเรามีกิจกรรมสร้างตลอดนะอ่าแล้วก็นี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไหว้พระพร้อมกันแล้วก็ออกไปแล้วก็เด็กๆอยู่นะเดี๋ยวจะแจกขนม อ่าแล้วโยมใครเยอะ รวมน่าจะไปพ่อนะ เออ ธนาคารเคลื่อนที่ อ่าแล้วไหว้พระพร้อมกันก่อน อะไรเก็บ เด็กๆอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวจะแจกขนมแจกตังค์นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมาลูก เอตังดานากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจจังเอตังศีลกัมมังนิปานาปัจจโย นิจจังเอตังภาวนากัมมังนิปานาปัจจโยโหตุโนนิจจังยังกินจิตุสาลังกัตตปังกัมมัง กาเตหิกาตังปุญญาโนอนุโมทันโตสุนันโตพนโตเยเทวะอาสมิงคาเนอธิกาตาติกายโยกาสตา สัพพสัตตานาสุขียตานังปาริอานันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุตุกาปามุน สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุตุกาปามุน ติกาสุขิตาโหนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยากาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุตุกาปามุน สัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุกขา สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุตุกาปามุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาโหนตุตุกาปามุนจันตุสัพพสัมปตินังปิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิคุรุ อาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิกัมมตานาสัพพังเมโตสังฆามาตาเมพันเตวันตามิอาราเม สีมายังสัพพังเมโตสังฆามาตาเม เจติยังสัพพะสัพพะทาเนโสปะติเตตาสะเลหะตาตุมหาโพธิงพุทธโลกาสกาลสัตตานาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกชมพู ลังกาติเปสาลีลาตาตุโยเกสาตาตุโยอะระหันตาตาตุโยเจติยังคันธกุติงจตุราสิติสหเสธัมมะ สัพเพสังปาทเจติยังอหังวันตาสัพพโสอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่ะทีนี้ขึ้นรถนะเอาดอก